สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับผมโอเล่แปดแปดแปดครับแชมป์วิจารณ์มวยสิบเซียนสามสมัยนะครับ กับช่องทาง YouTube นะครับมวยเด็ดเจ็ดสีนะครับผมนะก็อาทิตย์นี้ก็ เห็น ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่ไอ เดี๋ยวก่อนนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนะครับก็ เหมือนเดิมครับ มีมวยทำการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับนี่คือการวิเคราะห์ วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีล่วงหน้าครับผมโอเล่แปดแปดแปดนะครับนะก็อย่าลืมนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากโหบรรยากาศนี่บรรยากาศที่ซุ้มไก่เลยนะครับลม เย็นนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับที่ผมมา อัดคลิปนะครับลง YouTube นะครับผมนะก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้มาแปลกนิดนึงครับใช้ไมค์นี่เสียงดีแล้วผมลองเทสแล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่บอกว่าเสียงมันเบานะครับนะที่ติดตามแต่เสียงมันเบานะครับผมก็แก้ไขแล้วนะครับนะเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับทำแบบบ้านๆนะครับแต่ก็ เต็มที่นะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ให้ผู้ติดตามนะครับจะ หนึ่งพัน ท่านแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องมวยเด็ดเจ็ดสีครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ ชอบก่อนช่างล่วงหน้านะครับถึงวันมวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมไม่สามารถจะมาแก้ไขได้นะครับก็ หวังว่าสมาชิกคงเข้าใจนะครับหลังจากหยุดไปปีใหม่นะครับก็ไม่ได้มา ลง YouTube เลยนะครับก็อันนี้ก็เป็น จะกลางเดือนแล้วนะครับแต่ว่าปีใหม่ก็ไม่ได้อวยพรอะไรก็ขอให้สมาชิกหรือว่าผู้ติดตามนะครับขอให้มีความสุขนะครับกับปีใหม่นะครับและตลอดไปนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะครับอ่ะมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีก็อาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะครับผมนะก่อนอื่นก็ขอฝากตัวช่วยดีๆนะครับในการ ฟังหน้าตู้นะครับท่านต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ เล็กใหญ่นะครับต้อง มีฟังนะครับนะก็อย่าลืมนะครับเบอร์กลางศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ สี่ครับศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ สี่ครับถ้าเราพูดไม่ดีมีสิทธิ์บล็อกได้นะครับช่อง YouTube นะครับนะก็ ระวังระวังกันนิดนึงนะครับนะแล้วก็ขอฝากนะครับนะขอฝาก กลุ่มมวยนะครับนะพักยกนะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ แอล อี สอง แปด เก้า สาม ครับ โอ แอล อี สอง แปด เก้า สาม นะครับแล้วก็ ตัวช่วยมวยตู้นะครับศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ สี่ ครับศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ สี่ นะครับนะถ้าบอกมาจากช่อง YouTube นะครับนะนะครับพิเศษเลยนะครับพฤหัสถึงวันอาทิตย์หนึ่ง เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถ้ามาจากช่อง YouTube นะครับฟังเสาร์อาทิตย์ผมเก็บแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับช่องสมาชิกที่มาจากช่องทาง YouTube ช่องมวยเด็ดเจ็ดสีของผมนะครับนะก็หวังว่าสมาชิกคงจะให้กำลังใจ มวยหูนักสู้มสามด้วยนะครับโอเล่แปดแปดแปดนะครับแชมป์วิจารณ์มวยสิบเซียนสามสมัยนะครับนะก็ ช่วงนี้ก็ถือว่ามวยนะครับกลับมาแข่งขันกันเยอะนะครับทุกวันนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้วันละ สามสี่ เวทีนะครับนะ ก็ถือว่าค่าใช้จ่ายนะครับค่าตั๋วค่าอะไรนะครับแต่ไม่เพิ่มราคานะครับสนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์กลาง ศูนย์หกสี่ แปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่ ครับ ศูนย์หกสี่ แปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่ เอามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกับผมโอเล่แปดแปดแปดนะครับคู่แรกครับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เป็นมวยจากขอนแก่นซ้อมอยู่ นะครับทางด้านเกียรติพันธมิตรก็มีน้องชายไอ้เจี๊ยบรามินทานะครับก็เป็นยูทูบเบอร์เลยนะผู้ติดตาม สองแสน สามแสน ท่านนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์ก็เจี๊ยบรามินทาก็เป็นคนบอกผมเองนะครับให้ผมมา ไอ้วิเคราะห์วิจารณ์ทางช่องทาง YouTube นะครับนะก็ได้แนะนำจากน้องมันมานะครับแต่ว่าผมก็ไม่มีอะไรที่ตัดต่อนะครับผมเพียวๆเลยนะครับเรียวๆเลยนะครับเอาแบบ บ้านๆนะครับแต่ว่า ได้ใจความนะครับนะก็ คู่แรกครับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาฝีมือดีนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เวลาโดนหนักๆนะครับฟอร์มนี่ก็แพ้คะแนนแก้วนาคาอบจนครพนม ชนะสภาเพชรสิงห์สมัยแล้วก็มาชนะลูกทีมพักยก พี เค ที่ขอนแก่น ส่วนน้ำเงินครับกุบมารเวททอตอกุดน้ำใสโอ้โหนี่ต่อยมานานเหมือนกันร้อยเก้านะครับเป็นมวยประเภทฝีมือนะครับก็น่าจะอยู่แถวทอตอกุดน้ำใสน่าอยู่อยู่แถวหนองสองห้องนะครับขอนแก่นนะครับนะค่ายค่ายมวยเนี่ยนะครับก็เป็นมวยประเภทฝีมือเตะต่อยปั้มตีนะครับก็มาตรฐานมวยก็ไม่เท่าไหร่แต่เป็นมวยที่ นานๆก็ต่อยทีนะครับนะสามฟอร์มหลังชนะโรเล็กนะครับแล้วก็มาไฟสุดท้ายชนะเจมส์ศักดิ์เพชรสมนึกนะครับแพ้พุทธน้ำดื่มเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับต่อยไว้เมื่อพฤศจิกานะครับก่อนปีใหม่นะครับประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันระหว่างเพชรนำชัยกับทางด้านเจ้ากุมารเวทนะครับซึ่งเป็นมวยฝีมือยืนนะครับยืนแลกแข้งกันนะครับคู่นี้ฝีมือกับฝีมือนะครับแล้วก็ต่อยอยู่สไตล์ช่องเจ็ดนี่นะครับประเภทใครหลุดใครแพ้เลยประเภทชิงไหวชิงพริบนะครับแต่ว่าหน้าเสือนะครับหน้าเสือเรามาพูดหน้าเสือนี่อยู่ทางด้านเจ้าเพชรนำชัยก็มีเจี๊ยบรามินทานะครับแล้วก็ทำมวยออกมาแล้วมันก็อัดฉีดเด็กนะครับก็สร้างบรรยากาศอยู่ที่มุมน่าจะไปถอดมงคลสร้างบรรยากาศอยู่ที่มุมก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าเข้าได้ละเซียนภาคหูก็เข้าได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านนะครับนะ ก็คู่นี้ครับทีต่อทีฝีมือแล้วหน้าเสือทรงมวยนะครับความแข็งแรงการยืนระยะครับนะคู่นี้ก็ชอบไปที่ทางด้านเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับจะชนะกุมารเวททอกอกุดน้ำใสครับคู่นี้ประเภท ขึ้นมาน่าจะมีสามสองเจ็ดสี่นะครับทางด้านเพชรนำชัยต่อนะครับก็หาจังหวะฝีมือนะครับหาจังหวะเล่นเอานะครับเพราะว่าคู่นี้ต้นๆเนี่ยนะครับกุมารเวทไม่ไม่เป็นรองแน่นอนนะครับเพราะว่าชุดนี้ก็ต่อยกันต่างคนต่างแพ้แก้วนาคากันหมดนะครับแต่ว่า สองไฟหลังเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่มาสะดุดแพ้ทางด้านพุทธมานะครับทางด้านเจ้ากุมารเวทนะครับคู่นี้เป็นที่ทางด้านเพชรนำชัยนะครับเกียรติพันธมิตรจะชนะกุมารเวททอตอกุดน้ำใสนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นการชกระหว่างเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพนะครับหรือมวยจากลพบุรีนะครับสอสระชีพก็มีกำนันด้งนะครับประธานวอนะครับก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็รู้ๆก็อยู่นะครับประกบออกมานี่ถ้าวิเคราะห์วิจารณ์ก็ขึ้นมาน่าจะมี สาม หนึ่งถึงห้า หนึ่งก็ก็อย่างที่คิดนะครับนะทางด้านไอ้เจ้าแมงมอสสอสระชีพนะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าอะไรอ่ะไอ้แมนสิเจนิมนะครับขึ้นมาก็ห้า หนึ่ง แปด หนึ่งไม่มีราคานะครับระบบปิดช่วงนี้อาจจะไม่ได้เสียนะช่องเจ็ดนะครับแต่ก็ต้องทำใจนะเขาบอกว่ารอนี่ก่อน รอไอ้ รออัศจรรย์เสร็จนะครับรออัศจรรย์เสร็จนะครับนะก็รู้ ก็แต่ว่าเซียนมวยบางท่านบางคนผมก็เข้าได้นะครับแต่ว่าผมก็ ไปผมก็ไปไปมามาผมไม่อยากเข้าแล้วเพราะว่าบางทีต้องอยู่หน้าตู้มันมีตัวเงินตัวอะไรครับไปนั่นได้แค่ทำงานนะครับในเวทีช่องเจ็ดส่วนช่องอื่นนะครับผมพากในเวทีทุกช่องนะครับอ้าวคู่นี้เพชรป่าศักดิ์สอสระชีพหรือว่า ลูกเจ้าพ่อกุมวันมวยจากลพบุรีก็ผัดแพ้ผัดชนะกันมากับคู่ชกวันนี้นะครับเป็นมวยขวาฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมทรงมวยดีนะครับได้หน้าเสือสามฟอร์มหลังชนะสภาเพชรนะครับเรามาชนะนกเพชรนาคาอบจนครพนมแพ้เป๊กปตทองทวีนะครับ ไอ้ส่วนน้ำเงินนะครับนะส่วนน้ำเงินก็เป็นการชกระหว่าง น้ำเงินนะครับโทษทีนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้ำเงินนี่ก็ เพชรสวนหลวงรถยกนะครับนะก็ เป็นมวยขวานะครับสูงยาวฝีมือนะครับก็ครั้งสุดท้ายนี่ก็แพ้เพชรป่าศักดิ์ผัดแพ้ผัดชนะกันมาก่อนหน้านั้นก็ชนะแสนก้าหนุ่มบางกะดีนะครับก็คู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับคู่ขี้เหลือเกินนะครับแต่ว่าหน้าเสือสภาพแวดล้อมนะครับ เพชรป่าศักดิ์จะดีนิดนึงแต่ว่าทรงมวยทางด้านเพชรเนี่ยเพชรน่าจะซ้อมอยู่กับ ทีมงานของ ศิษย์สารวัตรเสือนะครับนะทำมวยดีนะครับเป็นมวยฝีมือเข่าเดินปั้มเดินตีจังหวะวงนอกนี่นะครับผมดูว่าไปก่อนนะครับเพชรป่าศักดิ์ประเภทตั้งรับออกตีนขวาไล่แขนมีศอกสลับต่อยอยู่ข้างเชือกช่องเจ็ดสวยงามแต่ว่าเพชรนี่ต้องเดินเข้าหาปั้มตีอาจจะโดนเหลี่ยมทางด้านเจ้าเพชรป่าศักดิ์นะครับเอาคู่นี้เข้าไปตามสเต็ปครับชอบไปที่เพชรป่าศักดิ์ครับนะแล้วไปปลายอย่าลืมออกตัวนะครับอย่าลืมออกตัวเพราะเพชรนี่เป็นมวยประเภทไปปลายนะครับนะส่วนคู่ที่สามก็เป็นหยกคีรีนะครับสอเพชรจำรัดหรือว่า ที เอ็น มวยไทยนะครับโอ้โหร้อยสิบแปดมวยจากสุรินทร์ซ้อม ที เอ็น มวยไทยนะครับมีพวกทีมงานเจนิมนะครับอยู่ที่มุมเป็นมวยแข็งแรงปั้มตีนะครับสามฟอร์มหลังชนะกิษณะชัยชนะ นินมังกรอสบายแท้แพ้ นาคาอบจนครพนมนะครับส่วนนึงเพชรสยามจอพัทยาโอ้ก็ตั้งแต่ย้ายมาอยู่สีเสื้อเด็ดสีทองนะครับนะก็ ไฟนี้น่าจะไม่ใส่นะครับเพราะว่าเดชสีทองเนี่ยนะครับย้ายมวยออกจากป่าชุนแล้วนะครับไม่น่าจะต่อยนะครับนะไอ้ไม่น่าจะใส่เดช เดชสีทองนะครับน่าจะใส่จอพัทยาสยามก็เป็นมวยจากสุรินทร์เป็นมวยเพศเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือปั้มตีในเหนียวนะครับนะก็ช่วงหลังจะขึ้นมาประมาณ สี่ห้า ไฟไม่เคยแพ้มาสะดุดนะครับสะดุดแพ้น็อกพยัคฆ์จิ๋วครับวันนั้นเป็นต่อ ห้าหนึ่ง โดนไอ้พยัคฆ์จิ๋วแทงสวนเข้าไปนะไม่ได้เก่งหน้าท้องครับล่วงเลยนะวันนั้นตาค้างเลยนะครับที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็มา ต่อยไว้แล้วก็มาแก้มือชนะลมโชยนะครับนะมาชนะลมโชยถอเตชพันธ์แล้วก็เสมอชนะนอกทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันระหว่างหยกคีรีสอเพชรจำหลัดหรือว่าที่เอ็นมวยไทยกับเพชรสยามนะครับคู่นี้ประเภทฝีมือนะมาเรามาดูว่าฝีมือทรงมวยนะครับต้นต้นหยกคีรีเนี่ยประเภทตั้งรับออกแข้งขวามีเหลี่ยมมีหมัดมีศอกครับทางด้านเจ้าเพชรสยามก็จะมีลูกเตะซ้ายนำกว่าจะปั้มตีเดินนะครับต้องอาศัยเข่าในคู่นี้นอกกับไหนนอกเป็นของหยกคีรีนะครับส่วนน้ำเงินนี่เป็นของทางด้านเจ้าเพชรสยามนะครับอยู่ที่การยืนระยะทรงมวยประเภทฝีมือตีนขวานะไปก่อนเลยนะครับนะมีหมัดขวานะครับออกตีนขวาแล้วก็ทางด้านเจ้าเพชรสยามเนี่ยจะดูงุ่มง่ามนิดนึงนะครับนะเดินอย่าเหมือนทรงมวยแพ้นะครับแต่จะปั้มตีได้ก็ต้องไปปลายครับคู่นี้ไปก่อนเลยครับชอบไปที่ทางด้านเจ้า หยกคีรีสอเพชรจำหลัดครับประเภทตักเตะดักต่อยปั้มตีนะไหนจะตีได้หรือเปล่านะทางด้านเจ้าเพชรสยามนะครับไปที่ทางด้านหยกคีรีสอเพชรจำหลัดครับจะชนะเพชรสยามนะครับจอพัทยาสยามนะครับวันนี้ไปกันแบบช้าๆเลยครับนะก็เดินทางมาถึงคู่ที่สี่ครับนะคู่ที่สี่นะครับอย่าลืมนะครับฝากตัวช่วยมวยตู้ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ สี่ครับศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ สี่ครับมีตัวตนจริงนะครับนะเล่นมวยเป็นอาชีพนะครับอยู่ประจำล็อกสองครับของเวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ภาคสดติดขอบเวทีทุกสนามนะครับมีตัวตนจริงนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะช่วงนี้ก็ถือว่าลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไปฟังหูฟรีบ้างหูก๊อปบ้างแต่ว่าอุดหนุนคนทำงานนะครับนะได้เปรียบนะครับนะอุดหนุนคนทำงานมีแพ้มีชนะนะครับนะก็ช่วยการันตีอยู่นะครับพอ นะครับ มีตัวตนจริงนะครับอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่บรรยากาศซุ้มไก่นะครับนะซุ้มไก่นะไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพ ก็ เดินทางมาถึงคู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ก็เป็นการชกระหว่างป้อมเพชร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับร้อยสามสิบเอ็ดครับเป็นมวยจากบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยจากบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายหูหายไปพักหนึ่งเลยป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยหรือว่าป้อมเพชร พี เค นะครับมาต่อยอีกทีตอนแรกนะครับตอนแรกเนี่ยว่าจะเลิกมวยแล้วนะครับแล้วอยู่ดีๆมาโผล่ต่อยโอ้โหเหลือเชื่อเลยหายไปพักหนึ่งเลยนะครับน่าจะมีสองปีกว่าทางด้านเจ้าป้อมเพชรนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมีศอกหลักเหลี่ยมดีทรงมวยต่อยสวยงามต่อยมานานแล้วสามฟอร์มหลังชนะสมิงเดชนะครับนะก็ ชนะสมิงเดช ชนะนาวาเอกเลยชนะชุดไอ้พวกชนะธงน้อยชนะเพชรรุ่งเรืองแล้วก็หายไปส่วนน้ำเงินยอดกฤษดาสอสมหมายหรือว่ายุทธชลบุรีนะครับแต่ว่าเตียสั้นนะครับเหนื่อยนะครับชื่อเก่าก็ทางด้านเจ้าขุนทองอบตนนทองนะครับเป็นมวยจากโคราชเป็นมวยเข่าเปิดเกมเสียเปรียบรูปร่างนะครับจากด้านป้อมเพชรสูงยาวกว่าฝีมือนะครับเตะซ้ายมีหมัดมีศอกมีลูกถีบนะครับทำลายจังหวะนะครับทางด้านเจ้ายอดกฤษดาเนี่ยก็เป็นมวยเข่าตัวเล็กจะเดินเข้าหาจะไปขึ้นจะมีลูกยัดไส้ไอ้ไอ้เจ้าป้อมเพชรนี่ก็จะกดแขนไว้กดแขนไม่มีศอกสลับนะดูว่าสู้ยากนะผมดูแล้วสู้ยากกลับมาไฟนี้นะครับหลังจากไม่ได้ต่อยประมาณ ประมาณสักสองเกือบสองปีนะครับสองปีแล้วก็มีข่าวว่าจะจะเลิกมวยแล้วอยากได้ป้อมเพชรอยู่ดีๆนี่ผม มาได้คู่มวยผมยังตกใจแล้วโผล่ดีมาต่อยคู่เอกช่องเจ็ดเลยนะครับส่วนยอดกฤษดาก็ต่อยอยู่สม่ำเสมอนะครับต่อยระดับพวกชาติพยัคฆ์ชนะชาติพยัคฆ์ชนะลูกนิมิตสิงห์ของสี่ครับคู่นี้ก็ถือว่า วิเคราะห์วิจารณ์ไม่ยากนะไม่ยากนะครับขึ้นมาน่าจะมีสามสองเจ็ดสี่นะครับจะ อาจเพอเพอสองยกอาจจะคุ้มด้วยนะครับไม่ออกอาวุธนะครับไอ้เจ้าป้อมเพชรเนี่ยนะครับนิสัยเก่าเนี่ยเป็นมวยที่ประเภทสองยกไม่ออกอาวุธมีดึงมีโดนเจ็บขามีโอ้หลายสเต็ปนะครับแล้วก็มายกสามนี่ก็จะเร่งกับยกสี่นะครับแล้วก็เบียดชนะไปนะครับคู่นี้ก็ถือว่าจะผมว่าดูแล้วง่ายนะวิเคราะห์วิจารณ์ง่ายนะครับดูว่าป้อมเพชรครบเครื่องกว่าถีบซ้ายนะครับเตะซ้ายมีศอกไล่แขนมีเหลี่ยมไอ้เจ้ายอดกฤษดาเหนื่อยนะครับกว่าจะดีกว่าจะปั้มได้ลงทุนเหนื่อยนะครับนะก็ดูว่าราคาต่อรองนี่ป้อมเพชรไปก่อนเลยก็อย่าลืมออกตัวบางทุนครับไปที่ป้อมเพชรนะครับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับวิเคราะห์วิจารณ์ง่ายนิดนึงครับคู่นี้นะครับเอามวยรักมวยชอบนะครับฝากไว้สองตัวเลยนะครับมวยรักมวยชอบวันนี้ไปที่ทางด้านเจ้าเพชรนำชัยเกียรติพัฒมิตรครับเปิดหัวคู่แรกครับนะแล้วก็ไปที่มวยหน้าเสือนะครับนะเจ้าเพชรป่าศักดิ์สอสลาชีพนะอย่าลืมออกตัวด้วยอย่าลืมออกตัวแล้วก็ถือว่าคู่เอกครับวิเคราะห์วิจารณ์ง่ายนิดนึงครับถือว่าชอบเลยนะครับป้อมเพชรหายไปสองปีกว่าดูว่ายังไงก็ออกตัวได้นะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์สี่คู่กับผมโอเล่แปดแปดแปดนะครับนะก็คลิปต่อไปก็จะมาลงไว้ตั้งแต่วันอังคารวันพุธนะครับเผื่อ แฟนมวยช่องเจ็ดนะครับจะได้เข้ามาติดตามเข้ามาอ่านได้นะครับก็ฝากตัวช่วยดีๆนะครับข้างหลังของผมด้วยนะครับนะ ไอ ดี ไลน์ โอ แอล อี สองแปดเก้าสาม หรือว่าเบอร์กลาง ศูนย์หกสี่ แปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่ ครับ ศูนย์หกสี่ แปดเจ็ดสาม ห้าสามสี่สี่ ฝากไว้เป็นกำลังใจด้วยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะท่านชอบแบบไหนรายวันวันธรรมดานะครับสองร้อยบาทเสาร์อาทิตย์รายวันสามร้อยบาทนะครับในรายวัน ก็รายเดือนมวยตู้ถ้ามาจากช่อง YouTube นะครับฟังพฤหัสถึงวันอาทิตย์เลย หนึ่งพันสองร้อย บาท ฟังเสาร์อาทิตย์เก็บแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะก็อย่าลืมโทรกันมาได้นะครับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาสละเวลามาดูผมแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปกับผมโอเล่แปดแปดแปดวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ